คุณผู้ชมครับประเด็นต่อเนื่องหลังจากที่บุ้งเนติพรหรือว่าบุ้งทะลุวังเสียชีวิตนะฮะปรากฏว่าเมื่อคืนนี้พรรคก้าวไกลเนี่ยออกแถลงการพรรคก้าวไกลต่อการเสียชีวิต ของเนติพรเสน่ห์สังคมหรือว่าบุ้ง นักกิจกรรมทางการเมืองจนนำมาสู่การผลักดันข้อเรียกร้องเพื่อการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม เขาว่าอย่างนี้นะฮะพรรคก้าวไกลเห็นว่ารัฐบาลสามารถมีบทบาทในการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชนสร้างหลัก ประกันในการประกันตัวการคลี่คลายสถานการณ์เพื่อนำไปสู่ความปรองดองสมานฉันท์ของสังคม ก็อารัมภบทมาในช่วงแรกแล้วก็บอกว่าพรรคก้าวไกลเองเนี่ยมีข้อเสนอต่อ รัฐบาลนะครับเพื่อดำเนินการให้เกิดความเปลี่ยนแปลงต่อกระบวนการยุติธรรมอันเป็นการคุ้มครองสิทธิของประชาชนดังนี้ 1. เสนอเป็นข้อเสนอต่อการดำเนินการในอำนาจหน้าที่ของตำรวจ คือในใจความเนี่ยพรรคก้าวไกลกำลังจะบอกว่าถ้าตำรวจจะมาเร่งรัดการ ทำคดี หรือว่ามา ทำคดีทางการเมืองแบบไวๆเนี่ยมันไม่เป็นผลดีควรกำหนดเป็นนโยบายของรัฐบาลในการชะลอคดี ทางการเมือง ว่าอย่างนั้นแต่ยังไม่แยกสักทีหนึ่งนะฮะว่าคดีการเมืองคืออะไรคดีหมิ่นสถาบันคืออะไรนะฮะ ซึ่งเขามองว่าจะเป็นหนทางสำคัญที่จะไม่สร้างความขัดแย้งเพิ่มเติมจนกว่าจะได้ความชัดเจนในการจัดทำพรบนิรโทษกรรม และพรรคก้าวไกลเห็นว่าต้องกำหนดให้สิทธิในการประกันตัวการไม่คัดค้านการประกันตัวหรือมีความเห็น ไม่ให้ถอนประกันตัวของตำรวจในคดีการเมืองให้มันเป็นนโยบายของรัฐบาล ข้อ 2 ข้อเสนอต่อการดำเนินการในเรื่องอำนาจหน้าที่ขององค์กรอัยการ นายกรัฐมนตรีเนี่ยมีความเห็นหรือรัฐบาลมีมติครม.เสนอไปยังอัยการสูงสุดให้พิจารณาให้สั่งไม่ฟ้องหรือถอนฟ้องได้ ตามมาตรา 21 ของพรบอัยการและพนักงานอัยการพ.ศ. 2553 ประกอบข้อ 7 ระเบียบสำนักงานอัยการสูงสุดว่าด้วยการสั่งคดีอาญาที่ไม่เป็นประโยชน์แก่สาธารณชนหรือมีผลกระทบต่อความปลอดภัยหรือความมั่นคงของชาติหรือ ต่อผลประโยชน์อันสำคัญของประเทศชาติพ.ศ. 2554 ทั้งนี้ข้อ 7 วงเล็บ 4 เหตุผลตามความเห็นของรัฐบาลโดยมติของครม.ถึงผลกระทบต่อความปลอดภัยหรือความมั่นคงของชาติหรือต่อผลประโยชน์สำคัญของประเทศที่แก้ไขเพิ่มเติมแล้วออกมาเป็นกฎหมายเนี่ยนะครับ ตามความเห็นของนายกรัฐมนตรีหรือว่าหน่วยงานอื่นถึงผลกระทบต่อความมั่นคงปลอดภัยของพระมหากษัตริย์พระ พระราชินีรัชทายาทหรือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์แล้วก็ยกข้อ7วงเล็บ6ความสงบเรียบร้อย หรือศีลธรรมอันดีของประชาชนหรือความสามัคคีของคนในชาติคือจากกฎหมายที่ว่ามาข้างต้นเนี่ยพรรคก้าวไกลยกมาข้อ7วงเล็บ4ข้อ7วงเล็บ5และข้อ7วงเล็บ6และเขากำลังจะชี้ว่า นายกรัฐมนตรีเนี่ยสามารถอาศัยอำนาจนี้นายกรัฐมนตรีหรือคณะรัฐมนตรี สามารถดำเนินการให้บรรดาผู้ที่เกี่ยวข้องกับการกระทำผิดทางการเมืองทั้งหลายให้คดีเป็นอันยุติลงไป ซึ่งจะทำให้บุคคลเหล่านี้สามารถกลับไปใช้ชีวิต ปกติได้อีกครั้ง 3. ข้อเสนอต่อคดีที่อยู่ในการพิจารณาของศาลยุติธรรม มีข้อเสนอบอกว่ารัฐบาลโดยนายกเศรษฐาเนี่ยสมควรอย่างยิ่งที่จะมีการปรึกษากับประธานศาลฎีกาในฐานะประมุขของศาลยุติธรรมหรือเพื่อหารือ ถึงความเป็นไปได้ ในการประกันสิทธิขั้นพื้นฐานนี้ นอกจากนี้เมื่อรัฐบาลมีแนวนโยบายจะนิรโทษกรรมคดีทางการเมืองให้กับประชาชนการชะลอคดีจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งที่รัฐบาลต้องหารือกับทุกฝ่ายเพื่อไม่ให้เกิดการดำเนินคดีที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อกระบวนการยุติธรรม และข้อ 4 การนิรโทษกรรมมีความจำเป็นอย่างเร่งด่วนนะครับ คือเขามองว่า ปัจจุบันเนี่ยจะมีแม้ว่ามีการแต่งตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางตามพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมของสภาแต่ผลการศึกษาดังกล่าวเนี่ยไม่มีผลผูกพันทางกฎหมายที่จะนำไปสู่การสร้างความปรองดองของสังคมได้ในตอนนี้ดังนั้นรัฐบาลเนี่ยจึงสมควรเสนอร่างพรบนิรโทษกรรมโดยเร่งด่วน ซึ่งจะเป็นส่วนสำคัญต่อการสร้างความสมานฉันท์ ในสังคมต่อไปอันนี้คือหลักๆที่มันเป็นใจความนะฮะจาก แถลงการของพรรคก้าวไกลเกี่ยวกับการเสียชีวิตของบุ้งทะลุวัง
ทีนี้นะคะคือหลังจากการเสียชีวิตของบุ้งนี่นะคะคือมันก็จะมี กลุ่มนะคะหรือว่าคนที่ออกมาแสดงความคิดเห็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอยากจะให้มีการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมหรือว่าอยากจะให้มีการนิรโทษกรรมเนี่ยนะคะก็ว่ากันไปแต่ทีนี้ประเด็นเรื่องของการนิรโทษกรรมเนี่ยนะคะก็มีการพูดไปถึงว่า คนที่เห็นด้วยกับการนิรโทษกรรมเนี่ยก็มองว่ามันก็น่าจะดีแต่ว่าไม่อยากจะให้มีการยัดไส้หรือเหมารวมคดีคนที่ทำทุจริตหรือว่าคดีที่มัน ผิด112
หมิ่นสถาบันนะเอาอย่างนี้คือวันนี้พรรคก้าวไกลก็ยังไม่พูดสักที
ใช่ อืม
ก็แสดงว่ามันก็อาจจะอนุมานได้ว่าเจตนาของเขาก็คือคำว่าคดีทางการเมืองเนี่ยก็คือรวม112ด้วยใช่หรือไม่
อืม อืม ค่ะ
112คือความผิดที่ทำผิดหมิ่นประมาทให้ร้ายต่อสถาบันพระมหากษัตริย์แล้วมันก็ต้องถามย้อนถามกลับไปว่าแล้วถ้าเกิดว่านิรโทษกรรมไปแล้วอ่ะแล้วคดีแล้วเขาเรียกว่าไงอ่ะความผิดบางคนเอาพูดตรงๆด่าสถาบันไปแล้วอ่ะ
อืม อืม อืมอืมอืม
แล้วก็ไม่ต้องโดนอะไรอย่างนี้เหรอฮะ
อืมมันก็มีความเคลื่อนไหวอย่างนี้เกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาใช่ไหมคะอย่าง ทางรวมไทยสร้างชาติเองเมื่อวานนี้คุณอัครเดชวงษ์พิทักษ์โรจน์เนี่ยนะคะก็เป็นโฆษกพรรครวมไทยสร้างชาติก็ออกมาพูดถึงประเด็นนี้เหมือนกันนะที่บอกว่าที่ มีการออกมาเรียกร้องให้มีการนิรโทษกรรม คนที่ทำผิดประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 แล้วก็ให้มีการแก้ไข มาตรา 112 เนี่ยภายหลังจากที่มีการเสียชีวิตของบุ้งทะลุวังเนี่ยนะคะซึ่งทางพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยคัดค้านเลย คือแสดงจุดยืนคัดค้านว่าไม่ให้มีการนิรโทษให้กับคนที่ทำผิดในมาตรา 112 และคัดค้านไม่ให้มีการแก้ไขมาตรา 112 ด้วยนะคะเพราะว่าบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของความมั่นคงของรัฐ แล้วคนปกติทั่วไปเนี่ยก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรฉะนั้นเนี่ยคือพอสถาบันเนี่ยโดนหมิ่นประมาทหรือโดนว่าร้ายเนี่ยมันก็ไม่มีกฎหมายคุ้มครองอย่างนั้นสิลักษณะนี้เนี่ยนะคะก็มีการออกมา
อืม อืม
พูดแบบนี้แล้วก็ย้อนถามกลับไปเหมือนกันว่าเหตุที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะในเรื่องของกระบวนการยุติธรรมต่างๆนานาเนี่ยนะคะหรือว่าการ เสียชีวิตของบุ้งทะลุวังเนี่ยถ้าย้อนไปดูกว่าที่บุ้งจะมาถึงตรงนี้เนี่ยมีใครที่อยู่เบื้องหลังหรือไม่อย่างไรนะคะคุณผู้ชม
ครับ แล้ววันนี้นะฮะวันนี้สิ่งที่เรียกว่าทางพรรคก้าวไกลหรือแม้กระทั่งวันสองวันที่แล้วที่คุณชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลให้สัมภาษณ์กับสื่อในประเด็นการเสียชีวิตของบุ้งทะลุวังที่ว่าเนี่ยคือเขาก็พูดความจริงนะแต่พูดไม่หมดอ่ะ
อืม
คือข้อเท็จจริงอย่างหนึ่งคือไม่ใช่ศาลไม่ให้ประกันตัวนะครับเคยให้ประกันตัวแล้วแม้กระทั่งในคดี
ค่ะ ใช่
หมิ่นสถาบันคดี112ที่ท่านได้พูดถึงเนี่ย ศาลเคยให้ประกันตัวแล้ว
อืม
แต่เขาทำผิดซ้ำอ่ะ
อืม
เขาทำผิดซ้ำอ่ะเขาให้โอกาสแล้วแต่ทำผิดซ้ำจนนำมาสู่การถอนการประกันตัวไง
อืม
แล้วสุดท้ายบุ้งก็เลือกใช้สิทธิและเสรีภาพที่ท่านก็พูดถึงเหมือนกันนี่แหละ บุ้งใช้สิทธินั้นในการที่จะไม่กินข้าว
อืม
แต่เอาพักหลังมาตามรายงานของราชทัณฑ์ที่บอกว่าก็กินแล้ว
อืม
กินในระยะหลังเนี่ยคือ100 กว่าวันน่ะใช่ไหมจะบอกอดข้าวมันเป็นไปไม่ได้สุดท้ายก็คือกินแต่ทีเนี้ยมันจะมีพวกสารอาหารอะไรอย่างเงี้ย คือบุ้งใช้สิทธิ์ปฏิเสธ ที่จะรับสารพวกนั้น
อืม อืม
จนทำให้ร่างกายเนี่ยอ่อนแอลงอ่อนแอลง และสุดท้ายก็เป็นเหตุที่ นำไปสู่การเสียชีวิต มัน เนี่ยท่านพูดไม่หมดอ่ะ
อืม
ไม่ใช่ว่าอยู่เนี่ย พอโดนคดี112ปุ๊บศาลไม่ให้ประกันตัวเลยเนี่ยไม่ใช่นะฮะ
อืม
ทุกคนที่โดนคดีมาตรา112มีสิทธิ์ได้รับการประกันตัวอยู่แล้ว เป็นขั้นพื้นฐานที่ท่านเรียกร้องอยู่เนี่ยแต่มันมีเงื่อนไขว่าคุณจะต้องไม่ทำผิดซ้ำแต่เนี่ยบุ้งทำซ้ำไงอ่ะ
อืม และแน่นอนก็ ไม่มีใครอยากจะให้เหตุการณ์นี้นำมาสู่การเสียชีวิตของใครทั้งนั้นนะคะ
อืม
แต่สุดท้ายมันเป็นอย่างนี้แล้วเราก็ต้องย้อนกลับไปดูเบื้องลึกปูมหลังของเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเหมือนกัน
อืม
นะคะ
เนี่ย
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ